นี่นะคะทุกคนเนาะ คำชะโนดนะคะทุกคน สวัสดีทุกๆ ท่านนะคะเนาะ ยายดาวสิมาคำชะโนด บ่เคยมาจักเทื่อเนาะพี่น้อง นี่นะคะ บรรยากาศนะคะเนาะ ทางเข้ามาทุกคนค่ะ เป็นป่า น่าจะ
น่าจะแยกไว้แล้ว
นี่แหละค่ะทุกคน นี่
ทางเข้าคำชะโนด 19 กิโล
อ้าวเหรอ เห็นป้ายนึกว่าจะถึงแล้ว
เออ 19 กิโล
ไปเนาะค่ะทุกคนเนาะ เกิดมาครั้งหนึ่งนะคะ ที่ไหนไม่เคยไปก็ไปนะคะทุกคนค่ะ พาพี่น้องมา
ใครไม่ได้ดูสวนยางก็มาดู
<laughs> อันนี้สวนยางหลายหลายเด้อพี่น้องเบิ่ง สวนยางเนาะค่ะ เพิ่นจะปลูกกัน โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ บรรยากาศร่มรื่นพี่น้องจ้า
เจอสวนยาง อ๋อ
มีไปมื้อนี้ มื้อวานไปก็มีแต่ป่าเนาะทุกคน มามื้อนี้ก็เป็นป่าเนาะ นี่นะคะ
แม่นทั้งหมด
โอ้ น่ะ สวนนะ ร่มรื่นค่ะทุกคน ร่มรื่น มีโอกาสมาเด้อค่ะ อีกไกลอยู่ใช่ไหมพ่อ
ไกลอยู่
อ๋อ อีกไกลอยู่ ตรงนี้จะเป็น
ทางเข้าจะว่าไกล
อ๋อ เบิ่งพี่น้องสองข้างทางเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ บรรยากาศสวนยางร่มรื่น โอ้ อย่างนี้ไม่ต้องไปกรุงเทพฯ แล้วพ่อเนาะ มีสวนยาง
วงเวียน
เอาศาลหลักเมือง สาธุ สาธุ เดินทางปลอดภัยเจ้าค่ะ ถนนก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้อง ทางมาค่ะ ลัดเลาะมา ยายดาวกะเทื่อแรกกะจับ เขาเรียกอะไรนะ GPS เนาะ จับ GPS มาพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ เลาะนี่ก็จะมีร้านของร้านค้าไปเนาะ เป็นชนบทบ้านเฮานะคะเนาะ
ยังไงปากทางเข้าคำชะโนดเห็นไหม
ถึงแล้วเหรอพ่อ
เขียนที่
หนูยังมองไม่เห็นเลย
อ๋อ
คำชะโนด
พ่อ มันเป็นอะไร
นี่ค่ะทุกคน บายศรีไหว้ปู่นะคะทุกคนค่ะ เข้าเขตแล้วนะคะ ใช่ ลมแฮงเนาะ โอ้ มันก็เยอะ อ๋อ หมดแล้ว นี่เป็นร้านอาหาร ฮอดแล้วจ้าพี่น้องจ้า
มีเสื้อขาย แม่ชอบแน่
อันนี้ก็จะเป็นทางนะทุกคนเนาะ สวยค่ะ เก็บบรรยากาศมาฝาก
แม่ อันนี้ต้นตาล
ไม่ใช่ ต้นอะไรนะ นี่ค่ะทุกคน ร่มรื่นมากเลยนะคะ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มีเวลากะมาค่ะ แต่ดอนไม่เคยเห็น มองใหญ่เลยทุกคนว่าเป็นต้นอะไรเนาะ เนี่ยค่ะ
สูงกว่า 500 กว่าปี หรือว่า 1,000 ปี
โอ้ เดี๋ยวชน โอ้ย เดี๋ยวชน
ปีแล้วมั้ง
ที่มันมีพญานาคอยู่ด้วยเหรอ
นี่ไง มีพญานาค
นะ
ทางเดินยาวไปเลยนะคะ ก็จะเป็นป่าสองข้างทางเนาะ ประมาณนี้ค่ะ มาไหว้องค์ปู่องค์ย่านะคะทุกคน แฟนยายดาวไปเอาอันนี้อยู่เนาะ สักการะนะคะ ร่มรื่นมากเลยนะคะทุกคนค่ะ เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง ขึ้นไปข้างบนต้นไม้สูงคักเลย อุ๊ย ขนลุกพี่น้อง นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุ กายวาจาจิตตัง
กายวาจา
อะหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา ปทุมานาคี วิสุทธิเทวี ปูเชมิ ทุติยัมปิ กายวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา ปทุมานาคี วิสุทธิเทวี ปูเชมิ ตติยัมปิ กายวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา ปทุมานาคี วิสุทธิเทวี ปูเชมิ สาธุ พ่อปู่ศรีสุทโธ แม่ย่าศรีปทุมา พระภูมิเจ้าที่ลูกหลานได้น้อมนำเครื่องสักการะ มีดอกไม้ธูปเทียน บายศรี หมากพลูบุหรี่ พวงมาลัย ปัจจัย ขอน้อมถวาย ขอให้พ่อปู่จงรับ รับแล้วได้โปรดเมตตาประทานพร ให้ลูกให้หลานประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนา และตั้งใจไว้ ให้หายเคราะห์ หายทุกข์ หายโศก หายโรค หายภัย มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ทั้งหน้าที่การงาน การเงิน ธุรกิจ อาชีพ โชคลาภวาสนา ขอให้เงินไหลนอง ขอให้ทองไหลมา ให้โชคดีมีความสุข เจริญรุ่งเรืองตลอดไป ทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ
นี่นะคะทุกคน ก็หันหน้ามานะคะ ชุดไหว้พ่อปู่แม่ย่านะคะทุกคน ของน้องปื้มนะคะ ได้แล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะมารอนะคะทุกคน พอใส่ตังไปด้วยไหม ใส่ตังไปด้วยตรงนี้ถ้าเรามีปัจจัยอะ
ครับบนสะพาน
สาธุ สาธุ เอา
ไป สีเขียวอยู่นะครับ ท่านก็ค่อยรับจุดถึงท่านลงมาแล้วนะครับ ก็ถ่ายรูปได้ครับช่วงนี้ ท่านถ่ายรูปก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราจะได้เข้าสู่พิธีการนะครับ ขอโชคขอลาภขอวาสนาขอการงานการเงินขอบนขอแก้บน
เข้ามาด้านหน้าเนี่ย ฝั่งนี้ก็ได้นะ
มาด้านในเลยนะครับ ตรงนี้มาถึงเมืองปู่เมืองย่าแล้ว เราเดินมาใกล้ๆเลยนะครับ มาใกล้โต๊ะเลย หลังจากเราได้เข้าสู่พิธีขอพรเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะถวายพานบายศรีหมากพลูบุหรี่พวงมาลัยนะครับ
เอาไปวาง
บนโต๊ะ อย่ามาใกล้ครับ อย่าไปไกลครับ
ไปเสร็จแล้วข้างในก็จะมีเป็นแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ ให้เฮาได้ย่างแล้วก็ชม มีแต่ต้นไม้นะคะทุกท่านค่ะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ยายดาวถามพี่เขาแล้วนะคะ ทุกคน อันนี้ต้นชะโนดนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ ต้นน้อยมันเนาะพี่น้องเนาะ มีเวลาก็แวะมานะคะ ทุกคนค่ะ มาขอพรพ่อปู่แม่ย่าด้วยกันเนาะ ย่างไปละค่ะ ร่มรื่นทุกคน เพิ่นก็สิมีเฮ็ดให้ทางย่างให้เฮาเนาะ ทุกคนค่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ยายดาวก็บ่เคยเห็น นี่ก็จะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ ทุกคนค่ะ ตั้งเหรียญนะคะทุกคน
ความเจริญรุ่งเรือง ทั้งหน้าที่
ทุกคนรอไหว้นะคะ ทุกคน ยายดาวไหว้เสร็จแล้วกลับแล้วจ้า ให้อาหารปลาจ้ะ
ใบเดียว 100 เดียว ส่ง
บูชานะคะ ก๋วยเตี๋ยวเด้อพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวนะคะ อาหารเช้า 9 โมงนะคะ มาม่า ส่วนนู้นก็จะเป็นเส้นเล็กคือกัน มีผักให้กินนำเนาะทุกคนเนาะ มีกะปิ มีพริกนะคะ มีผักเนาะ มาเด้อค่ะ ครั้งแรกเลยทุกคนค่ะ กินก๋วยเตี๋ยว มาจ้ามา